การจัดลำดับความสำคัญของปัญหา หรือ priority setting มีหลายวิธี แต่ที่นิยมใช้คือ วิธีการจัดลำดับความสำคัญของปัญหา จากภาควิชาบริหารสาธารณสุข คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล เพราะมีองค์ประกอบการตัดสินใจที่ไม่มีความสลับซับซ้อน โดยมีองค์ประกอบ 4 อย่างคือ 1. ขนาดของปัญหา 2. ความรุนแรงของปัญหา 3. ความยากง่ายในการแก้ไขปัญหา 4. ความสนใจหรือความตระหนักของชุมชนที่มีต่อปัญหานั้น แต่ละองค์ประกอบจะมีการให้คะแนนจาก 0 ถึง 4 หรือ 1 ถึง 5 เมื่อรวมคะแนนเสร็จแล้วก็จะได้ลำดับความสำคัญของปัญหาออกมา องค์ประกอบที่ 1 ขนาดของปัญหา หมายถึง ปัญหาสุขภาพที่เกิดในชุมชนนั้น มีปริมาณเท่าไหร่จำนวนปัญหามีแนวโน้มเพิ่มหรือลดอย่างไร โดยแสดงในลักษณะอัตราของปัญหา เช่น ปีที่ผ่านมามีจำนวนผู้ป่วยไข้เลือดออกในระดับจังหวัด 10.17 ต่อแสนประชากร ซึ่งมีอัตราลดลง หรือในอำเภอหนึ่งมีสถิติการเกิดอุบัติเหตุจากรถจักรยานยนต์ถึง 79% เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา 5% จากสถิติการเกิดอุบัติเหตุทั้งหมด เป็นต้น องค์ประกอบที่ 2 ความรุนแรงของปัญหา หมายถึง ระดับความรุนแรงของปัญหา คือการที่ปัญหานั้นส่งผลกระทบต่อสุขภาพของผู้คน หรือส่งผลกระทบต่อสังคม เช่น ปัญหาสุขภาพเมื่อเกิดขึ้นแล้ว จะมีอัตราการเสียชีวิต หรือความทุพพลภาพมากน้อยเพียงใด ปัญหาสุขภาพนั้นจะมีความเรื้อรัง หรือก่อให้เกิดผลเสียมากขึ้นในวันข้างหน้าเพียงใด ปัญหาสุขภาพนั้นส่งผลกระทบถึงครอบครัว ชุมชน และประเทศชาติในด้านเศรษฐกิจมากน้อยเพียงใด เป็นต้น องค์ประกอบที่ 3 ความยากง่ายในการแก้ไขปัญหา หมายถึง การตั้งคำถามว่าการดำเนินงานแก้ไขปัญหาดังกล่าวจะทำได้หรือไม่ ซึ่งต้องพิจารณาองค์ประกอบเพิ่มเติมดังนี้ 1. ด้านวิชาการ มีหลักการหรือความรู้ทางวิชาการที่จะมาประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาหรือไม่ เพียงใด รวมถึงผู้ปฏิบัติงานมีความรู้ ความชำนาญในการแก้ปัญหา หากผู้ปฏิบัติมีความรู้ไม่เพียงพอ ก็สามารถพิจารณาหาแหล่งความรู้ หรือขอความช่วยเหลือสนับสนุนจากหน่วยงานอื่นได้ 2. ด้านบริหาร ต้องคำนึงถึงทรัพยากรและปัจจัยต่างๆ ที่จะนำมาใช้ในการสนับสนุน ได้แก่ บุคลากร งบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ และวิธีการบริหารจัดการ รวมถึงการสนับสนุนโดยนโยบายของผู้บริหารระดับสูงขึ้นไป 3. ด้านระยะเวลา มีระยะเวลาที่จะใช้ในการแก้ปัญหานั้นมากน้อยเพียงใด เพียงพอหรือไม่ 4. ด้านกฎหมาย ควรพิจารณาว่าการดำเนินการแก้ไขปัญหานั้น ขัดแย้งต่อข้อกฎหมายที่มีอยู่ หรือระเบียบราชการต่างๆ หรือไม่ 5. ด้านศีลธรรม พิจารณาว่าการดำเนินการแก้ไขปัญหานั้น จะขัดกับศีลธรรมหรือขนบธรรมเนียมประเพณีหรือไม่ ซึ่งประเด็นนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนในการทำงานร่วมกับชุมชน องค์ประกอบที่ 4 ความสนใจหรือความตระหนักของชุมชนที่มีต่อปัญหานั้น หมายถึง พิจารณาว่าประชาชนในชุมชนให้ความสำคัญ ตระหนักถึงปัญหาหรือไม่ มีความวิตกกังวล สนใจ หรือต้องการแก้ไขปัญหามากน้อยเพียงใด การประเมินความสนใจของชุมชน อาจได้จากการเปิดรับฟังความคิดเห็นผ่านช่องทางต่างๆ หรือสังเกตการณ์ การกล่าวถึงของชุมชนต่อปัญหานั้น หรืออาจเสนอปัญหานั้นแก่ชุมชน โดยใช้กระบวนการกลุ่ม แล้วรับฟังความคิดเห็นที่ย้อนกลับมา เมื่อประเมินคะแนนครบทั้ง 4 องค์ประกอบแล้ว จึงนำคะแนนมากรอกรวมกัน ก็จะเห็นการจัดลำดับความสำคัญของปัญหา ซึ่งจะทำให้อำเภอรู้ว่า จะดำเนินการแก้ไขปัญหาใดก่อน ปัญหาใดหลัง ก่อนจะกำหนดมาตรการและแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่อไป